นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างจริงจัง โดยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการและยกร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาพร้อมให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานเชิงรุกโดยใช้กลไกและกฎหมายที่มีอยู่ให้มีความเข้มข้นและเป็นรูปธรรม เช่น กำหนดมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตเกี่ยวข้องกับการเผา มีการลงโทษปรับกรณีการเผาเป็นเหตุให้รำคาญ หากมีการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวกับการเผา ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการจับกุมและลงโทษตามกฎหมาย
อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานเชิงรุกโดยใช้กลไกและกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับนำไปปรับใช้ให้ทุกหน่วยงานพิจารณากำหนดมาตรการให้มีความเข้มข้นและเป็นรูปธรรมโดยแนวทางดังต่อไปนี้นะครับคือ 1. ตัดความช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐให้กระทรวงเกษตรนะครับรณรงค์ให้เกษตรกรที่เผาเปลี่ยนไปใช้วิธีการฝังกลบหากเกษตรกรรายใดฝืนเผาอยู่จะถูกตัดสิทธิ์ในการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐทุกรูปแบบทุกประเภทในกรณีสินค้าเกษตรที่มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะมาจากประเทศเพื่อนบ้านให้กระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์กำหนดมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตเกี่ยวข้องกับการเผา
ด้านนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแสดงความเป็นห่วงพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบางพื้นที่ของภาคตะวันตก โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี บริเวณเขื่อนศรีนครินทร์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ที่พบจุดความร้อนเพิ่มขึ้นจากการเผาในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่เกษตรกรรม รวมถึงจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันจึงให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเข้าไปจัดการหรือควบคุมปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมแจ้งเตือนประชาชนและลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการเผามากขึ้น
ที่เรายังเผชิญปัญหาอยู่ก็คือจุดความร้อนระหว่างประเทศเช่นที่กัมพูชาและสปป.ลาวก็มีบางส่วนแล้วตอนนี้กำลังเห็นที่เมียนมาเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยกำชับขอให้ทางทสจ.เนี่ยได้พูดคุยท่านผู้ว่าการจังหวัดในการที่จะไป handle ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนแล้วก็เราลงดูในพื้นที่ซึ่งเราก็พยายามที่จะกำชับในการทำงานโดยพยายามมอนิเตอร์ทุกมิตินะไม่ว่าจุดความร้อนการสร้างการรับรู้การออกมาตรการเข้มข้นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายขณะเดียวกันเราก็ต้องตรึงไปเรื่อยๆเพราะทางเหนือบางส่วนหลายจังหวัดก็ยังควบคุมได้ดีอยู่
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขให้ทุกจังหวัดสำรวจห้องปลอดฝุ่นเพื่อรองรับสถานการณ์ ซึ่งล่าสุดโรงพยาบาลทุกแห่งใน 30 จังหวัดเสี่ยงดำเนินการครบถ้วนแล้วรวม 2,055 ห้อง รองรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้กว่า 33,000 คน ส่วนกรุงเทพมหานครได้เปิดคลินิกมลพิษทางอากาศ รวมถึงประสานเครือข่ายขยายผลการจัดทำห้องเรียนปลอดฝุ่น โดยดำเนินการแล้ว 61 โรงเรียน และกำลังขยายผลอย่างต่อเนื่อง ธิดารัตน์ วงศ์พจนี รายงาน